น้ำตกแม่เตี๊ยะอำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ เขามีลานกางเต็นท์ให้นะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้เขาเปิดแล้วสวยเกินคำบรรยายต้องมาชมด้วยตัวเองครับ มีรถเข้าไปถึงที่เลย ก็อุทยานแห่งชาติออบหลวง น้ำตกแม่เตี๊ยะเนี่ยมีความสูงประมาณ 80 เมตร ความกว้างก็ประมาณ 40 เมตรครับ เป็นน้ำตกที่สูงใหญ่สวยงามที่สุดในอุทยานแห่งชาติออบหลวง น้ำตกแห่งนี้เป็นน้ำตกที่อยู่ในบริเวณกลางป่าลึกในห้วยแม่เตี๊ยะตอนกลาง อยู่ในท้องที่ของตำบลดอยแก้วอำเภอจอมทองครับ น้ำตกแม่เตี๊ยะเนี่ยอยู่บริเวณกลางป่าลึกนะครับ มีทั้งหมด 4 ชั้น มีระยะทางในการเดินปีนป่ายเนี่ย 5 กิโลเมตร น้ำตกแม่เตี๊ยะเนี่ยมีน้ำตกตลอดทั้งปีครับ